มาแล้วมาแล้วนอนทพ มาแล้วทุกท่าน มารับใช้ให้บริการ
ขอเจริญพรหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่ได้นำจิตอาสามาร่วม พัฒนา วัดสะหินแห่งนี้ ขออานุภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงเป็นตบะเดชะคารวะปัจจัยอุปนิสัยตามทรงขอให้มีบารมีปัญญาบารมีทั้งทางโลกและทางธรรมสำเร็จทุกประการเทอญเจริญพร